ไพ่ Justice นะ The Chariot Justice นะ คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะ เป็นคนที่ปรับ balance ปรับสมดุลเก่งนะ เป็นคนที่รักความถูกต้องนะ และคุณจะนอกจากความถูกต้องแล้วเนี่ย คุณยังเป็นคนที่มีความประนีประนอมด้วยนะ คุณจะอยู่ตรงกลางนะ เป็นคนที่ปรับ balance ปรับสมดุลนะ อยู่ตรงกลางนะ คุณเข้าใจสัจธรรมชีวิตแล้วนะ ไพ่ของ The Chariot เนี่ย คุณผ่านการเรียนรู้นะ คุณมีอุปกรณ์นะ มีอาวุธครบมือนะ คุณไปผ่านการเดินทาง ผ่านการเรียนรู้นะ เรียนรู้เรื่องดีและไม่ดีนะ เรื่องถูกเรื่องผิดมานะ Justice เนี่ยบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ยุติธรรมนะ หรือคุณอาจจะกำลังทำหน้าที่ในการตัดสินคดีความนะ หรือหน้าที่ในการผดุงความยุติธรรมนะ หน้าที่ในการเป็นทนาย เป็นหมอ เป็นทหาร เป็นตำรวจก็ได้นะ เป็นคนในเครื่องแบบนะ คุณอาจจะทำหน้าที่นี้อยู่ในขณะนี้ก็ได้นะ คุณเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะนะ ผ่านเรื่องราว ผ่านผู้คนที่ดีและไม่ดีนะ เป็นคนที่ปรับสมดุลเก่งนะ คุณอาจจะเกิดวันเสาร์ก็ได้นะ เกิดราศีกรกฎหรือเกิดราศีตุลได้นะ ชีวิตคุณเนี่ยต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณเป็นข้าราชการเนี่ยอาจจะเป็นหน่วยที่จะต้องเดินทางอยู่ตลอดนะ ไพ่ของคิงถ้วยนะ คุณเป็นคนที่มีความใจดีมีเมตตาด้วย นอกจากคุณจะมีความเด็ดขาดยุติธรรมนะ แล้วนะ คุณยังมีความเมตตาด้วยนะ เป็นไพ่ของการปรับ balance อ่ะ คุณเป็นคนที่มีสองด้านนะ มีความเด็ดขาด มีความชัดเจน มีความยุติธรรมเที่ยงตรง และคุณยังต้องมีความประนีประนอมด้วย และคุณจะนำสองอย่างเนี้ยมาปรับใช้นะในชีวิตของคุณนะ ผู้คนหรือสถานการณ์ต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตนะ คุณมีหน้าที่ในการปรับสมดุลปรับ balance นะ แล้วก็นำสิ่งที่เป็นตัวคุณนะ ทั้งด้านที่มีความอ่อนโยนเมตตานะ และด้านที่แข็งแกร่งของคุณนะนำมาปรับสมดุลนำออกมาใช้นะ ตามสถานการณ์ต่างๆ หรือเรื่องราวที่คุณได้พบเจอนะ คุณอาจจะเป็นคนที่อาจจะต้องปรับ balance ปรับสมดุลอยู่ตลอดเวลานะ ชีวิตของคุณนะไพ่ของ Queen of Cup นะความใจดีมีเมตตา การที่ชอบช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่น แล้วก็เข้าอกเข้าใจนะ คุณเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นอย่างแท้จริงนะ นั่นก็คือการที่คุณจะเข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้ คือคุณเป็นคนที่ผ่านมาแล้วนะ คุณผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาแล้วนะ The Chariot เนี่ย คุณผ่านประสบการณ์มาเยอะ เรียนรู้มาเยอะ ผิดหวังมาเยอะ เสียใจมาเยอะนะ คุณก็จึงเข้าอกเข้าใจผู้อื่น รวมถึงในเรื่องของ sense สัมผัสนะ คุณสามารถที่จะมองผู้คนอื่นออกนะ เป็นคนที่มี sense มีจิตสัมผัสที่ดีนะ มีความอ่อนโยน มีความเมตตา รวมถึง มีความยุติธรรมนะให้กับตัวเองและให้กับผู้อื่นด้วย คุณอาจจะทำหน้าที่เป็นทนายความเป็นทหารเป็นตำรวจ ก็ได้นะ เป็นคนที่มีคำพูดวาจาที่อ่อนโยนนะรู้จักใช้ความอ่อนโยนนะ น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกนะ แต่ก็ไม่ใช่ใครที่จะมาเอาเปรียบคุณได้ง่ายๆนะคุณมีความเข้มแข็ง อยู่ข้างในแล้วคุณก็อ่านคนออกด้วยนะว่าใครเข้ามา เพื่ออะไรนะผลประโยชน์หรือเข้ามาด้วยความจริงใจนะ ไพ่ของสามดาบนะ คุณค่อนข้างที่จะผ่านถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคุณจะ อาจจะเคยผ่านเรื่องราวความรักที่มันเจ็บปวดนะอยู่แล้วนะ Chariot เนี่ยเขาผ่านมาอยู่แล้วคุณอาจจะไปเจอพ่อม่ายเจอคนต่างชาติเจอคนที่ โรแมนติกคนที่พูดจา ไพเราะนะพูดจาดีนะเข้ามา ทำร้ายคุณนะก่อนหน้านี้นะอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ทำให้คุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ไม่ไว้ใจนะหรือคุณนะเป็นคนที่ไว้ใจคนยากนะด้วยประสบการณ์ของคุณ นะที่ผ่านมานะคุณก็ไปเจอเรื่องราวความรักที่ มันไม่ได้ตอบโจทย์ในชีวิตของคุณนะ ไพ่ของคิงกับควีนถ้วยขึ้นมานะคู่คิงกับคู่ควีนถ้วย ขึ้นมานะคุณอาจจะเจอเนื้อคู่หรือเจอ soulmate นะคนที่เป็น คนรักของคุณในอดีตนะในอดีตชาติก็ได้นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นความรักที่ราบรื่นนะคุณอาจจะ ก่อนที่คุณจะมาเจอ ก่อนที่คุณจะเจอความรักแท้จริงนะคุณอาจจะเจอวิบากกรรมมาก่อนในเรื่องของความรักนะคุณอาจจะไปเจอคู่กรรมนะ The Moon เนี่ยคุณอยู่ในความรักที่ไม่ชัดเจนหรือคุณเองก็อาจจะกำลังเรียกร้องหรือกำลังรอคำตอบ บางอย่างนะกับเรื่องของสถานะก็ได้นะ ไพ่ของจัสติกบอกว่าคุณเป็นคนที่ยุติธรรม รักความถูกต้องนะคุณจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบคุณ รวมถึงคุณเองเนี่ยคุณก็ไม่ใช่คนที่จะเอาเปรียบคนอื่นอยู่แล้วนะ คุณอาจจะไม่ได้คำตอบนะในเรื่องของความชัดเจน เกี่ยวกับความรักก่อนหน้านี้นะ สี่ถ้วย สี่ไม้ Temperance นะมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะ ไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเข้ามา มีไพ่ของการแต่งงานเข้ามาด้วยนะ คิงเหรียญ ไพ่บอกว่าจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคุณจะได้นะสิ่งไหนที่คุณเคยรอคอยนะคุณเคย อยากจะได้คำตอบบางสิ่งบางอย่าง นะคุณอยากจะมีชีวิตครอบครัวที่มีความมั่นคง นะคุณอาจจะมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องคุณอาจจะดีลกับคนต่างชาติที่เขาอยู่ไกลนะ มีปัญหาในการเดินทางนะมา เกี่ยวข้องกับระยะทางนะก็อาจจะมาหาคุณไม่ได้นะก่อนหน้านี้นะ มีการผิดใจกัน มีการผิดสัญญา นะในเรื่องของคำพูดวาจานะ มีการทะเลาะ มีปากมีเสียง นะ แต่ไพ่บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ เขาจะอาจจะเดินทางมาหาคุณนะอาจจะมาขอคุณแต่งงานก็ได้นะไพ่ของ สี่ไม้ขึ้นมานะ จะมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคิงเหรียญเนี่ย เขาอาจจะไปทำพลังงานของตัวเองให้ดีนะ ไปปรับปรุงไปแก้ไขหรือ The Chariot เนี่ยเขาไปเรียนรู้มานะ เรียนรู้การรับการให้ที่เท่าเทียมไปเรียนรู้เกี่ยวกับ การเติบโตทางจิตวิญญาณนะ เกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะ เขาก็เป็นคู่ของคุณนั่นแหละไพ่ของคิงถ้วยกับควีนถ้วยขึ้นมานะ เป็นคู่ คู่กันนะ คู่ soulmate คู่กันในอดีตชาตินะ อาจจะมีการพลัดพรากกันไปนะ ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องของระยะทางนะ เป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง เป็นเรื่องของความไม่เข้าใจ ความไม่ชัดเจน การต้องการคำตอบนะ คุณรอคำตอบอยู่คุณจะได้นะ เขาเดินทางมาหาคุณ นะ แน่นอนนะไพ่ของ Temperance เขามีความมั่นคงแล้วนะ ตอนนี้คิงเหรียญเนี่ยมีความมั่นคง ทั้งในเรื่องของการเงินเขาอาจจะไปเดินทางมาไปหาเงินมานะ เดินทางหาเงินด้วยนะ รวมถึงไปสมดุลพลังงานของตัวเองมานะ เขาค่อนข้างมั่นคงนะ สิ่งที่คุณรอคอยนะรอคอยคนทางไกล นะ The Empress นะ คุณจะได้นะ เขาจะเข้ามา ช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะ มาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนะ ฐานะทางสังคมนะ คุณจะได้เป็น เขาเรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะ หรือจะได้ความชัดเจนนะ ถึงขั้นได้แต่งงานนะไพ่ของ The Empress เนี่ยไพ่ของเมียหลวงขึ้นมานะ คุณจะได้ คำตอบนะ จะมีการขยับขยายนะ เหตุการณ์ที่คุณรอคอยนะ ความรู้สึกนึกคิดไพ่ของ Judgment ขึ้นมานะ เขาก็เป็นคู่กรรมของคุณนะ ก่อนหน้านี้นะ จะมีการเริ่มต้นใหม่ นะ คุณเจอกับคู่กรรม นะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ การที่คุณไม่ได้คำตอบ นะ ถามไปแล้วยังไม่ได้คำตอบ รออยู่นะ รอความยุติธรรม นะ คุณจะได้นะ เพราะว่าไพ่ของหนึ่งไม้เนี่ยจะมีการเริ่มต้นใหม่ คุณได้รับการตัดสินนะ เรื่องราวสิ่งดีงามที่คุณทำเนี่ย สิ่งที่คุณลงมือลงแรงไปมันไม่ได้หายไปไหนนะ คุณจะ ได้คืนความยุติธรรมอีกครั้งหนึ่งนะ จะ มีการเริ่มต้นใหม่ มี passion มีพลังนะ มีความหลงใหลนะ คุณจะได้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ จากคนที่คุณรอคอยนะ จากคนทางไกลอ่ะ The Chariot เดี๋ยวเขาอาจจะเป็นทหาร หรือเป็นชาวต่างชาตินะ ที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะ เขาจะเข้ามาหยิบยื่นความรู้สึกที่ดีให้คุณนะ ไพ่เป็นไพ่ของข่าวดีนะ เด็กถ้วยอ่ะ คุณจะได้รับข่าวดีนะ จะมีการเริ่มต้นใหม่นะ ห้าดาบ แล้วก็สี่ถ้วยนะ ไพ่ของก่อนหน้านั้นที่คุณเบื่อหน่ายรอมานานนะ เบื่อหน่าย แล้วก็เบื่อที่จะทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะ คุณอาจจะหันหลัง มีการหันหลังกันไปอ่ะ มีการทะเลาะกันแบบรุนแรงนะ ไพ่ของการใช้อารมณ์ขึ้นมา มีการทะเลาะกันแบบรุนแรง เขาจะขอโทษคุณนะ ไพ่ของเด็กถ้วยเนี่ยเขาขอโทษคุณนะ เขาจะมาง้อคุณนะ คุณอาจจะงอนกันนั่นแหละ งอนกันอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ คุณจะมีการง้องอนกันเกิดขึ้นนะ เขาจะอาจจะมาขอคุณแต่งงานหรือมาขอคืนดีอ่ะ ขอความมั่นคงอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดยังไม่ใช่ถึงขนาดแต่งงาน ก็จะมีการก่อร่างสร้างตัวนะ เป็นหลักเป็นฐานที่ดีนะ จะมาชัดเจน จะมาให้คำมั่นสัญญากับคุณนะ หนึ่งไม้ เด็กไม้นะ มีการคิดการวางแผนกันใหม่นะ มองการไกลนะ มองการไกลมองอนาคตไปด้วยกันนะ เขาอยากจะมีอนาคตอยากจะแต่งงานกับคุณนั่นแหละไพ่ของสี่ไม้ คนคนนี้ ธาตุเขาอาจจะเป็นคนธาตุดินก็ได้นะธาตุน้ำก็ได้ คุณและเขาเป็นอาจจะเกิดกรกฎพิจิกมีนนะทั้งคู่นะ เป็นธาตุน้ำหรืออาจจะเป็นธาตุดินนะ พฤษภกันย์มังกรไพ่ของแปดไม้ขึ้นมา การสื่อสารนะ การสื่อสาร เขาจะพุ่งเข้ามาหาคุณอ่ะ การสื่อสารจะมีข่าวออนไลน์นะ เขาอาจจะโทรมานะ โทรมาหรืออาจจะส่งข้อความมาหาคุณ มาขอโทษ มาขอเริ่มต้นใหม่นะ จะมีการคิดวางแผนร่วมกันนะ เกี่ยวกับการแต่งงานนะ มีความมั่นคงแล้วนะ เขาไปปรับสมดุลเกี่ยวกับอารมณ์นะ และสถานะก่อนหน้านี้เนี่ยการที่เขาไม่ชัดเจนเนี่ยเขาอาจจะมีสถานะที่มันไม่เหมาะสมไม่ใกล้เคียงกับคุณนะ เขาก็เลยนะไปสร้างเนื้อสร้างตัวนะ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาเป็น King of Pentacles นะ เป็นคนที่ มั่งคั่งนะอุดมสมบูรณ์แล้วนะเขาก็กลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะการที่คุณและเขาเป็นคู่กรรมกันน่ะ มีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งมีการพลัดพรากมาก่อนหน้านี้นะมีการไม่เข้าใจผิดใจ ทะเลาะถกเถียงกันไปแยกหันหลังกันไปมันเป็นเพราะว่าเขาและคุณนะศีลไม่เสมอกัน นะเมื่อเขาไปทำตัวเองให้มันดีนะไปทำตัวเองให้มันมี ความครบพร้อมนะมีศีลมีปัญญา นะมีสิ่งที่มันคู่ควรกันกับคุณสถานะทางสังคมนะต่างๆนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่คู่มาตั้งแต่แรกละควีน กับคิงถ้วยเนี่ยคุณและเขาเป็นคู่กันนั่นแหละแต่มันอาจจะเป็นในเรื่องของคู่กรรมก่อนเมื่อเขาไปทำพลังงานของตัวเองให้ดีเนี่ย เป็นคนที่มีความมั่นคงไม่เหลาะแหละนะไม่โลเลไม่เจ้าชู้ นะ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนเจ้าชู้อยู่พอสมควรนะเป็นคนที่คารมดีเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะ ตอนนี้เขามีความครบพร้อมสมบูรณ์นะเขาจะติดต่อมาหาคุณ อาจจะมีการโทรมา ส่งข้อความมาต่างๆนะเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารขอเริ่มต้นใหม่ขอโทษ แล้วก็ วางแผนอนาคตร่วมกันนะ ไพ่ของเศรษฐีนีขึ้นมา9เหรียญ10ไม้9เหรียญ10ไม้ขึ้นมา ขออีก1ใบ นะไพ่ก็เตือนมาอีกว่าให้ระวัง นะคุณจะต้องระวังคนคนนี้ นะคุณจะต้องพิจารณาให้ดีแหละว่าเขาอะไปแก้ไขปรับปรุงตัวเองมาจริงหรือเปล่าเพราะว่าไพ่จัสติกอะ ขึ้นมาตั้งแต่แรกแหละ ว่าคุณต้อง คำนึงถึงความถูกต้องมากกว่าความถูกใจนะเพราะว่ามันมีไพ่ของ10ไม้ขึ้นมา แล้วก็9เหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่รักตัวเองนะไพ่บอกให้คุณรักตัวเองนะอยู่คุณสามารถที่จะอยู่ตัวเองได้อย่างมีความสุขอยู่แล้วนะการที่เขาเข้ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นการสร้างภาระให้คุณได้หนักได้เหนื่อยนะ เหมือนเดิมอาจจะเหมือนเดิมอาจจะ เดวิลเนี่ยคุณจะถูกครอบงำด้วย ความรู้สึก นะ มันมีเงื่อนงำบางอย่างหรือเขาอาจจะ พูดไม่จริงกับคุณอ่ะพูดไม่หมดกับคุณก็ได้นะไพ่บอกให้ระวังในเรื่องของ การจะต้องมานั่งแบกรับปัญหาทางการเงินกับเขาด้วยนะปัญหาภาระ ผูกพันปัญหาของ คนคนนี้เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณอยู่แล้วนะ คุณต้องตรวจสอบพินิจพิเคราะห์ให้ดีก่อนที่เขาจะมาเป็นคู่แท้ เขาจะต้องไปผ่านเรื่องราวการเรียนรู้การเติบโตต่างๆนานามานะ คุณจะต้องมั่นใจตรวจสอบเอกสารนะไพ่ของ ติกเนี่ย ตรวจสอบเอกสารให้ดีข้อมูลรายละเอียดนะ ให้ชัดเจนเลยแหละ เพราะว่าเขาอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงอ่ะพลังงานเขาอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์อย่างแท้จริงนะเมื่อ พลังงานเขายังไม่เท่าคุณอ่ะเขาเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็นคู่กรรมเหมือนเดิม นะยังไม่ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปถึงขั้นที่มันจะ ศีลเสมอกันเขาก็จะเป็นคู่กรรมเข้ามาก็จะพาเรื่องราวเดิมๆเพราะว่า มันเป็นการวนลูปนะไพ่ของ Judgment เนี่ยวนลูปเรื่องราวเก่าๆเดิมๆกลับเข้ามานะคุณจะต้องเรียนรู้ที่จะเติบโตจากเหตุการณ์นี้นะเจ้ากรรมเนี่ย มันจะอาจจะมีการเปลี่ยนคน ถ้าเกิดคุณมันอาจจะเปลี่ยนคนแต่สถานการณ์เดิมหรืออาจจะเป็นคนเดิมไปเปลี่ยนแปลงไปแก้ไขแล้วกลับมาใหม่นะแต่คุณถ้าคุณออกจากสถานการณ์นี้ไม่ได้คุณก็จะเจอแบบนี้แบบนี้อีกต่อให้คุณเปลี่ยนคนต่อให้คุณเปลี่ยน หน้าตาใหม่นะ มันก็เรื่องราวเดิมๆนะ การที่ต้องการครอบครองอ่ะเขาต้องการครอบครองหรือต้องการบางอย่างกับคุณอาจจะเป็นในเรื่องของความหลงไหลมากกว่าความรัก นะเขาอาจจะหลงไหลคุณเป็นพิเศษในเรื่องบางอย่างคุณมีบางอย่างที่ดึงดูดเขาอ่ะ อาจจะเป็นในเรื่องการเงินก็ได้นะคุณเป็นคนที่ อยู่ได้ยังมีความสุขอะไพ่ของเศรษฐีนีอะเมื่อคุณมีพลังงานที่ดีเขาก็อยากได้พลังงานของคุณนั่นแหละ นะต้องระวังนะความรักครั้งนี้มันอาจจะ เขาอาจจะพูดไม่จริงกับคุณก็ได้นะพูดไปปรับปรุงไปแก้ไขไปเดินทางมาแต่ยังไม่ถึงจุดที่เขาจะมีศีลเสมอกันเขาก็จะเข้ามาทำนิสัยแบบเดิมๆนะเพราะฉะนั้น การที่เราจะได้คนที่ดี เราก็แค่ นั่นเนี่ยเก้าเหรียญอยู่ตัวเองอยู่กับตัวเองให้ได้อย่างมีความสุขและคุณจะดึงดูดคนที่ดีคนที่ใช่มาเมื่อเขาเข้ามาแล้ว มันยังไม่ใช่อ่ะมันยังไม่ดีพอ เนี่ยไพ่ก็จะเตือนนะว่าให้ระวัง นะต่อให้เขามีคำพูดโทรมาไลน์มาหาคุณโทรมาหาคุณ นะมาบอกว่าเขาไปเดินทางมาแล้วเขารวยตอนนี้เขามีเงินแล้วเขาปรับปรุงเขาแก้ไขเขาจะไม่ทำแบบเก่านะสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องมานั่งแบกรับภาระหนี้สินหรือเขาก็ไปทำเรื่องไม่ดีมาให้คุณต้องมานั่งชดใช้นะมานั่งเสียใจ นะไพ่บอกนะไพ่ก็จะเตือนคุณนะว่าคุณจะต้องอยู่คนเดียวให้ได้อย่างมีความสุขแล้วคุณถึงจะได้คนที่ เป็นคนดีๆเป็นคนที่ศีลเสมอกันเข้ามานะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องสนใจนะ ไม่ต้องไปสงสารเขานะคุณต้องใช้ พิจารณาอย่างยุติธรรมที่สุดนะอย่าไปแบกรับภาระให้ใครนะ ต้องรักตัวเองให้มากๆนะอย่าแบกรับภาระให้ใครนะ จะต้องเป็นความรักที่เท่าเทียมเท่านั้นนะถึงจะได้นะคุณถึงจะได้เจอเขาคนคนนี้ ถ้าเขายังเข้ามาแล้วยังเหมือนเดิมเนี่ยคุณก็ต้อง ออกจากพลังงานนี้นะหรือการเดินทางครั้งเนี้ยมันนานนะ มันนานการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะยูเทิร์นมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง ต้องใช้เวลานานนะเขาจะต้องไปเรียนรู้ไปเติบโตไปทำพลังงานให้ดีไปมั่นคงก่อนนะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ในเรื่องของสถานะต่างๆให้มันดีให้มันศีลเสมอให้มันเท่าเทียมคุณถึงจะได้เจอคนนั้นเพราะฉะนั้นคุณ นะตอนนี้ถ้าเกิดคุณรักตัวเองคุณอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุขก็อยู่กับตัวเองต่อไปนะ มองให้ดีพิจารณาให้ละเอียดนะ ก็วันนี้ไพ่เตือนมานะว่าคนที่เขาจะติดต่อเข้ามาหาคุณเนี่ยคุณต้องระวังให้ดีว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ นะเหมือนเดิมนะเป็นคนที่ เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นไพ่คู่ขึ้นมาแล้วก็ คุณก็ต้องดูให้ดีพิจารณาเรื่องเอกสารเรื่องข้อมูลนะ ให้ดีนะคุณอาจจะ ถูกเอารัดเอาเปรียบนะในเรื่องของพลังงานนะในเรื่องของความรู้สึกหรือในเรื่องของการเงินด้วยนะ ฉะนั้นแล้วนะข้อความสำหรับคุณวันนี้นะเป็นในเรื่องของความรักนะระวังคนที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะ คนที่จะเดินทางเข้ามาหาคุณนะดูให้ดีนะมีเงื่อนงำนะไม่โปร่งใสนะ ก็วันนี้ขอให้คุณโชคดีค่ะ